สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะพาไปทำที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามารถออกแบบเองได้เลยนะคะ ว่าจะเอาลายไหน นี่เห็นไหมคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ทั้งแนวนอนนะคะ แล้วก็แนวตั้งแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาสองแผ่นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีขาวหรือเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความใจชอบ จากนั้นนะคะ ให้เราทากาวนะคะ ทากาว หนึ่งหน้านะคะ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราประกบติดกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะหนาๆนิดนึงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งแนวยาวค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับครึ่งแนวสั้นค่ะ จะพับไปทางไหนก็ได้นะคะ จะทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นให้เราเปิดออกนะคะ แล้วพับครึ่งของครึ่งนะคะ พับทางด้านซ้ายนะคะ พับครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับมาทางด้านหลังนะคะ ให้เราวัดสองเซนติเมตรครึ่งนะคะ สองเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดจากทางด้านขวาออกมานะคะ สองเซนติเมตรครึ่งแล้วเรามาร์กไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับตามรอยที่เรามาร์กไว้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะได้แบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับมาหน้าเดิมนะคะ เสร็จแล้วให้เรา พับ กลับมาแบบนี้ค่ะ ตอนแรกอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ให้เราพับกลับมาค่ะ ให้ตรงขีดรอยกันนะคะ พอดี โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออก ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทากาวนะคะ ทากาวบริเวณนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่น้องหมูขีดไว้ให้ ทากาวบริเวณนี้นะคะ ทาลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำส่วนที่ทากาวนะคะ สอดเข้าไปในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งทางด้านซ้ายนะคะ มันจะมีรูเปิดกว้างอยู่แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ติดตรงรอยพับรอยขีดตรงนี้พอดีนะคะ ให้ถึงตรงนี้พอนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมาตั้งแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับขอบด้านล่างนะคะ ขึ้นชนขอบขีดรอยพับด้านในตรงนี้นะคะ พับตรงนี้ขึ้นไปนะคะ พับครึ่งค่ะ เห็นไหมคะ พับครึ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้เลยนี่เห็นไหมคะ เราจะ ตั้งโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่กั้นโทรศัพท์นะคะ โอเคค่ะ เท่านี้ที่ตั้งของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งให้สวยงามกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ตกแต่งสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ น้องหมูมีทั้งอียอนะคะ มีทั้งเป็น พิกเลตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมี pooh นะคะ น้องหมูชอบหมี pooh มากๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนชอบเป็นตัวไหนตัวละครไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์นะคะ เอาไว้ดูซีรีส์อะไรแบบนี้เลยนะคะ ได้ทั้งแนวนอนนะคะ แล้วก็แนวตั้งแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ ทำไปดูกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ สวยๆเลยแบบนี้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ